ต่อไป
เอามาเอามา
อ่า
ขอเลเวลห้าไปวันนี้
สนิป
ลิงก์ <laughs>
ไม่ใช่ เนียล เนียล บินส์เฮ้ยบินส์
บินได้ไหมบิน
บินไม่มีสามมันมีทีมไปแล้วบินส์นั่นน่ะ
เออ
A B C E I bits yep ถ้าดูดีๆมันจะเรียงตามตัวอักษรเราสามารถเดาได้ปะ
ไม่ได้เลยว่ะ รอบนี้ไม่ได้เลยว่ะ
D ไอตอนนั้นต้องเป็น D I N
โอ้ มีมาสักครั้งนี่จะเต็มเลยอะ
อืม
มีมี
เนี่ยคำเนี่ยแหละ
ดิน
ดิฟ ดิฟก็น่าได้ดิ
lips
เล็บ
สองคำเหรอ เอาตัว N ขึ้นมาดิ N I
ซิงค์
N
ไม่มีจีไอสัตว์
Nil นิ
ไปอีกคำเดียวเองอ่ะ
นิด นิดคือใคร
คำเดียวเองอ่ะ
อืม
อืม
Sits
เฮ้ยสามดาว
เออ
เอามา
เอ้ย พัฒนานะเนี่ย
เออ
เนี่ย เอฟ เจ พี ไม่มีคะแนนเลย
ทำไม skip สามเลเวลอ่ะเพราะว่าเราแต้มเยอะเหรอ
ไม่มีคะแนน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เราเก่งว่า up next level four
โอ้ไปเลเวลไกลได้เลยเหรอ
เออว่ะ
ดูว่า
แน่นอน
แม่งเหมือนเหมือนสอบข้ามขั้นอ่ะ
ดูว่าดูว่า เห็นได้ไงวะ
ใส่กันไวอย่างวะ <laughs> Water
River
ใช่เหรอวะไม่มี R T E R Water เอาไปแล้วอะเด
เฮ้ย ใช่นี่หว่า
War
วอเฉยๆได้ไหมวอเติม S
E T ไม่มีอะ E T Tell Ten Tear มาแล้ว Wait W I R Word
T A เทียได้ไหมเอาเทียเอาไปแล้วนี่หว่า
Weather โอ้โห
เวเตอร์ไวเตอร์
ไต้หวัน
right
เออไต้หวันได้ป่าวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีตัว N แต่ไต้หวันเนี่ยเหรอ
<laughs> ไทเป
<laughs> กูใส่วันได้ไงวะ
เลดอะ
Level complete. Tear R A
อ๋ออ๋อไงล่ะ
โอ้มาว่ะ
ตัว T อันนั้นมีต้องขึ้นด้วยตัว
ล่ะ
T อันที่มันโวอยู่
ดูเป็นผู้ดูดีกว่ากูเป็นผู้ดูดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใครพิมพ์แต้ววะน่ะ
เออแต้วไม่ได้
<laughs>
แต้วมันคนไทย
แต้วได้ดิ
ไม่ได้
Wire wire สายไฟอ่ะ
อันนี้เราจะได้กี่คะแนนรอบนี้เราจะได้กี่คะแนน
เจ็ดสิบห้าคะแนนทับห้าสิบเอ็ด
ไปเลเวลอะไรแล้วเนี่ย
หรือว่าห้า
เออสิ
นี่
skip สองเลเวลนะเว้ย
เฮ้ย skip สองเลเวล
เฮ้ย
เอามา
บอกแล้ววันนี้ไม่ถึงเลเวลสิบไม่นอนกูว่าได้นอนแล้วล่ะวันเนี้ย
ไม่ได้นอนหรอก
เลเวลหกแล้วใกล้แล้ว
นั่น
แม่งของจริงว่ะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าประชุม
อีกสองนาทีไป
ในอีกสองนาที <laughs> เนี่ยจบตอนนี้พอดีเลยปะ
ทอยทอย
ทอยไม่ได้ดิ
โทนี่โทนี่ได้ไหม
โทนี่ได้ดิ
ทาโร่แปลว่าเผือก
ยานได้ยานได้ยานยาน
ยานคืออะไรยาน
เฮ้ย ยานอวกาศไง
ทรอย
พิมพ์เดี๋ยวพิมพ์ยานเดี๋ยว
เอาทำไมกูไปพิมพ์ตัวนี้อีกแล้ววะ
อาโนได้ไหมวะ
ทาระทาระ
เออได้ป่าวะลองพิมพ์นี่อาโน
ได้ดิ
อาโนชวได้ไม่ได้
เนียน
สี ที โอ เอ
ไรอัต
มีแครอท
ทรอน
เฮ้ยพีรพาดมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ไม่เท่าไหร่คือ
คือเก่ง
<laughs> ไม่เท่าไหร่คือเก่งเหี้ยภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คนคิดคำไม่ทันแป๊บหนึ่ง
ยอน
โอ้กำลังจะเขียนเลยแอนโทนี
Nord
Who the hell is Anthony ไงพี่รู้จักไหม
Naughty Nor Naughty
ยอนได้ไหมหรือเอาไปแล้ววะ
ยอนพิมพ์ไปแล้ว ยอนดู
ยอนดูอูดอนต้า
Alright
ย้อนได้ไหมย้อน
ใครคือยารอน
ระยองก็มาว่ะ
จริงเหรอวะ
ถ้าถ้าระยองถ้าระยองมาได้เนี่ยกูบอกเลยว่า
ชลบุรีก็มาได้
พัทยาต้องมา
ไม่มีไม่มีตัวพี
น็อตตี้ได้ไหม
นอดเนี่ยนอดนอด
หนอดไหน
เอาไม่ได้เหรอ
ทีทอ
T O A R ไปเลย
ทอ
เฮ้ย
O N R T
ทาโร่ได้ไหม
ยาโน่
ทาโร่ก็ไม่ได้
ทานคืออะไรทาน
ทาโร่มีคนเอาไปแล้วนี่หว่า
ผมอาจารย์ทันจิโร่ยาโน่
ไม่ไม่ใช่ใครวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ประชุมแล้ว บ๊ายบาย
จิทาโร่ยาโน่
ใครวะคุณคุณ
เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นไงปีเตอร์เพน
บ๊ายบายครับ
เขาบอกว่าเขาเข้า meeting ก่อนสวัสดี
บายบายครับ
บ๊ายบายครับคุณจิตคัรับบ๊ายบายครับ
คร บ เอาละเดอะแบกไปแล้วทีนี้ลำบากเราละ
<laughs>
ทีนี้เหลือแต่คนเก่งอังกฤษเลย
ตายที่เลเวลเจ็ดนะครับผมทุกคน
ไม่ตายหรอกนี่เราจะใช้
เราก็เลเวลเจ็ด
มาสัก
ความสาม
ปุ๊บ
ตั้งมาสักตั้งไป
พอเราเลเวลเจ็ดปุ๊บ เราก็จะ skip to level สิบไง
เออให้มันผ่านอะ
เออไอ้จะพูดอย่างนี้ มีกำลังใจเลย
นั่น
โอ้โหเหี้ยมายาวเลยสัตว์
ได้
โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ฟิกได้ไหม
ฟิง
ฟราย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยด่าผมทำไมอ่ะ
เฟรดได้ไหมเฟรด
H
พราย
H ให้
เฮีย
เอ๊ะทำไมจ้างไม่มี
เฮ้ยทำไมเฮียไม่ได้อ่ะ
มันมี e ตัวเดียวลูก
dry ได้ไหม มันมี fake letter คืออะไรวะมันจะมีคำหนึ่งที่มันไม่มีมันไม่ใช้เว้ย
เออว่ะ คำที่ไม่ใช้ คำที่ไม่ใช้คือตัว H แน่เลย
ตัว E เปล่าพี่
E มันได้ไปแล้วไง
อ๋อมีตัวเฟกอะ
ตัวที่ไม่ใช้คือตัว H เพราะอย่าไปอย่าพิมพ์ตัว H
เออกูว่าน่าจะได้ตัว H นะไม่จริง
เพราะกูพิมพ์หลายคำแล้ว
เราตัดตัว H ไปเลย
แต่ตอนเนี้ยต้องต้องต้องรีบแล้ว
ดริกดริกดริก
มั่วๆไปครับผมจังหวะนี้มั่วๆไป
เลดได้ไหม เลดก็ไม่ได้เหรอ
มีตัว A มึงจะเลทไง
เออเฮียเอ้ยลืมดูไอ้สัตว์
ไรไงไรไร
อ๋อนี่ไง
ริเฟ
ฟี
เออริเฟต้องมาริเฟต้องมา
รีเฟมา
ยังไงครับอีกยี่สิบเจ็ดแต้มแล้วยังไง
โอ้โหอย่าพูดเลย เฟิร์สเลยเฟิร์ส
ไม่ได้ไม่มี S
ได้
เกล็ด
รู้แล้วตัว S มันตัวปลอมอ่ะ รู้ตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> บอกใครวะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว มั่วๆไปคุณผู้ชม เฟรดเฟรดไปแล้วดีกว่าเฟรดกันใหญ่เลยทีนี้
เออ
เรียบร้อย
เดือ
ลาก่อนคีแมน
ในเวลานั่นครับเริ่มมันเอาเป็นไฟล์มา
เลเวลเจ็ดด้วยเลเวลเจ็ดด้วย
สุดยอดครับผม
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมขออีกสักเกมไหมแก้ตัว
เอาอีกแล้วเหรอ
คาใจไงคาใจไง
เออมันคาใจ
มาไปเกมสุดยอดไปแล้วปิ๊กบ้านเลยไป
จะได้ลองดูว่าเมื่อไรคีแมนเราจะสู้ได้
บ้าเลยอะ
<laughs>
ดูผังคะแนนตอนนี้
เออเริ่มด้วยตัวเองเนี่ย
เนี่ยเดอะแบกคนต่อไปคือคามเลิฟเนี่ยสี่สิบเอ็ดแต้มเนี่ย
เออเริ่มด้วย
กับคุณการ์ดแมนเนี่ยพอๆกันเลยนะสามเก้าแปดสามแปดเนี่ยไล่กันอยู่
<chuckles> การ์ดแมนบอกว่ามอบ <laughs> จบแล้ว
แมนมอว่าจบ
ทาโก้ได้ไหม
การ์ดแมนเขาชวนเล่นหรือเปล่า
ได้ดิทาโก้อะ
โอ้โห
มีเฟกไหมมีเฟกไหม
ไม่มีนี่เพิ่งเลยแป๊บหนึ่ง เช
อย่านิ่งเนี่ยเฮ้ย
อืม
มันมันไม่คุ้นนะดูสับดิเทจเทจ เทจมีอีตัวด้วยอีก ที ทีเอทีอีเอ๊ะ
เกตเกต
อ๋อโซเน
กูรู้แล้วเมื่อไรคีแมนกูบอกเลย
เกตเกต
บอกเลย
เจโต เจโต
ท็อกเออท็อก
อ๋อ
เทค เขต
เทคได้ไหม
แพ้ไปเลย
เอ็ด goat G O G A
เทช
คำมันไม่คุ้นเลย
T O T C
เออจริงว่ะ รู้ยังอ่ะว่าไม่มีคีแมนก็ตายตั้งแต่ตอนแรกไง
เทิร์ด
ไม่
คาเก้เพราะฉะนั้นถ้ามีคาเก้ก็ต้องมีคาเต้
อีกสองคำ อีกสองคำ เคสได้ไหมไม่มีเอสไอสัตว์
เคส
หน้าเหมือนจีน
โตเต้ไปยังเออโตเต้แล้ว
เร็วเร็ว <chuckles>
เจ๊งนะกูบอกเลยนะเจ๊งนะ
มีโตเต้ก็ต้องมีโตเก้ไปยังโตเก้ไปแล้วนี่ นั่นเด็นี่คือไม่รู้ความหมายกันเลยนะนอกจากคำว่าโกดกับเกต
<laughs>
เคจแปลว่าอะไรลูกกงเหรอ
เออ
โอเต็ด
จบ เป็นไงรู้ยัง
คักจิ ออกเต
รู้ยัง
<laughs>
จบแล้วคำแล้วก็แบกเราไม่ไหวว่ะ
รู้ยังทุกคน
เอาจริงๆนะไอ้เหี้ยไม่น่าฝืนไอ้สัตว์แม่งไม่ควร
<laughs>
คำแล้วมันก็แบกไม่ไหวดูดิ
รู้ยัง รู้ยังปอนว่าเมื่อ
ขออีกรอบขออีกรอบคาคาใจอ่ะคาใจ
มา
ไอ้ก็ดูแต่ละคำมันให้มาแต่ละตัวอักษรน่ะ
โคตรยากเลยนะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย ที ที ซี ที โอ จี เหี้ยอะไรคำอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คาใจคาใจ
โอ้โหดูดิตอบกันอยู่สามคนนะ
แอบเบียร์คาใจว่ะแอบเบียร์คาใจ
คาใจคาใจขออีกรอบ <chuckles>
มันมันยากไปเออเนี่ยตัวอักษรเยอะ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยฮอป
หน่อย
ลิ
ปิ
โพ
โป้ได้
โปล่า
ล
ไหม
อ่าโพลพูลเออ
ภูไงภูภู เออ
เนี่ยต้องแง่ง่ายๆหน่อย
เออลูปลูปลูป
เออรูปรูปเออ อย่างให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
เออเออ
พอโล
ป๊อปโล
โพลิได้ไหมโพลิ
โพ
พิว
ลบ
พิว
ปุ๊บปุ๊บขี้ขี้
โลปิ ปู
เออ
ปู
พิวไม่ได้เหรอวะ
ลิล
โป้ไม่ได้วะลิโป้อะ
โปโป้
โป้ไม่รู้จักลิโป้เหรอวะ
ลิโพเหรอ
พล็อปได้ไหมพร็อพพร็อพ
เฮ้ยผลับ
เฮ้ย
เออเออ
อีกคำเดียวพี่อีกคำเดียวเราผ่านแล้วอีกทีเดียวเนี่ยไอ้คำเดียวเนี่ยยากไอ้สัตว์
ได้อยู่แล้ว โลโป
ลิฟ
ไม่มีใครสนตัวไอเลยเหรอ
ไอก็พิมพ์อยู่
ปิ
โลลิโลลิโลลิ
เออโลลิโลลิคอนไง
ไม่ได้พิมพ์แล้วมีคนพิมพ์แล้วโลกิโลกิได้ไหม
มั่วแล้วมั่วกันแล้วทีนี้
ออยลี่ได้ไหมออยลี่
ไม่มีตัว Y
<laughs>
L ตั้งสามตัวมันจะมีคำอะไรที่ใช้คำว่า L สามตัว
โบลิโอเว้ย
ออพีออพอลอออเฮ้ย
เออโลลิปป๊อป
เฮ้ยคิม
ไอ้แค่ ไอ้แค่ skip สี่เลเวลแล้วนะคำคำนี้คำเดียวอ่ะกูบอกให้
เฮ้ย เฮ้ยคิม ลิปโป้ ลิปโป้ ลิปโป้คือน้ำปะ
พิวเอ้ยพีไอพิวปะวะยา
เอาทำไมกูพิมพ์ไปแล้วไม่ได้วะพิวอ่ะ
เอ อพิว
ไอปอนพิมพ์ไปแล้ว
ไม่กูพิมพ์ตั้งแต่แรกเลยนะเว้ยคำว่าพิวอ่ะ
เหรอ
อาจจะลั่นเปล่าแบบตัวอักษรผิด
เฮ้ยสุดยอดนะ
เห็นโอเค
ต้องขอโทษคุณขามเลิฟด้วยนะครับที่พิมพ์มาไม่ติดนะฮะ
อืม
อืมที่มีวีด้วย
อืมทำไมกูนิ่งเลยวะเนี่ย
ไล่อะ
สุดยอด
วอย
เฮ้ย รอล่ะ ได้เบอร์ ไม่ขึ้นหรือคำราม
เวีย โล
โอเวอร์เหมือนออรัลป่าวะ
โลเวอร์ ก็คือนักรักไม่มีไม่มีตัว อีโง่
เอา
หืม
อาวาวาย
เอาเวล
เลเวล
นี่ไงไม่ได้เหรอ
วาระ วาระ เออไอเราตั้งนานก็ไม่ได้ Air
ออรัล
เฮ้ยได้ด้วยว่ะ
เฮ้ย ออร่าว่ะ
อีอี เหี้ยคิดไม่ออกว่ะ
เฮ้ยนี่ไงโลกิ้งได้ไหม ไม่ได้
V
ไม่ได้มี L ตัวเดียว
ลองลองเอาขึ้นด้วยตัว V ดิ ไอ้ตรงแถวทางขวาเต็มเลย
วิลล่าได้ไหม
ไปได้ได้ดิ
เฮ้ยได้ดิ
เนี่ยไม่ได้อ่ะ
มันมี L ตัวเดียว
มันมี L ตัวเดียวไงใจ
มี L ตัวเดียว
วิลล่าไง
วิโลอ่ะ เว
มาได้แค่นี้แหละ
มา
วา
พี่ปอรู้จักสงครามที่เราไม่เคยมีวันชนะมา
วาลอ
เออ
เออเนี่ยแหละ
ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เรากำลังทำ
ที่เราสตั๊กอยู่ที่เลเวลสามนะครับผม
คาคาใจไว้เหี้ย
ไอ้พอพอพอ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้ฝนไหวอะ เรา
เย้ยแม่งทรมานกูแท
ไม่คาใจ้ได้ไง
คาใจไว้
มึงสี่สิบแต้มอยู่คนเดียวอะ
คาใจไว้เหี้ยว่าทำไม skill ภาษาอังกฤษกูไม่ได้วะ
ไม่ได้เหี้ยมึงดูคนอื่นด้วยไอ้สัตว์
แย่
เหี้ยคนอื่นเขาสิบห้าแต้มกันมึงดูด้วย
ไหวไหวอะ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 กดปุ่มนี้เออ
ยอดแล้วนะตาสุดยอดนะ
เอาไปเล่นเองเลยไหมฮะ
เออสุดยอดสุดยอดเลย
ฮะซุปเนี่ย
ซอรัสไง
ไออันนี้เราเอาไปแล้ว เราเคยเล่นไปแล้วนี่ใช่ไหม
เออว่ะเฮ้ยอย่างงี้ก็สบายดิวะ
เปิด เปิดย้อนดู stream ดิ
ๆโธ่
เอาดิเอาดิเอาอย่าไปโกงดิ
โร
พุสไงพุสพุสพุส
โร
อุ๊ฟไงอุ๊ฟที่ผมเขียนไงอุ๊ฟไง
เอออุ๊ปส์ไง
เออไอ้เหี้ยรัวกันใหญ่
ลูปลูป
เซิร์ฟ เซิร์ฟ เอ้ย
โซโล่ไง
ซอฟ
ไป
นี่ขนาดโกงนะเนี่ย
อ้าวพี่ปอไม่เขียนอ่ะ
เนี่ยเขียนไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้น
เปิด นี่เลเวลหนึ่งอ่ะเนี่ย
เรียบร้อย
อาร์ เอส ยู ได้ไหม
<laughs> ลืมมาดิเฮีย
รังสิตยูนิเวิร์ส
นี่เลเวลหนึ่ง
ลืมมาดิเฮียจะเหลือเฮียเลย
<laughs>
พัว
เซิร์ฟเลยเซิร์ฟ
มันเขียนอยู่น่ะ
ซับโปโลอ่ะ
พัวน่ะ
เออปัวจริง
ถ้าพัวก็ต้องมีสัว
ตัวไปแล้ว
ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ
ขอโทษกูนี่
บอกแล้วเฮียไม่ไม่ไม่มีทางสู้ในสงครามที่เราไม่มีวันชนะหรอก
โหแล้วแม่งเอาตั้งห้าสิบเก้าแต้มบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วจริงรอบนี้มันสุ่มยากอ่ะ
ออส
ยากเหี้ยอะไรเคยเล่นไปแล้วด้วยไอ้สัตว์สเปอร์ได้เหรอสเปอร์
เออได้วะ ไม่ได้นี่นะเร็วเร็วเร็ว
สะพีสปอร์พิมพ์ไปแล้วนี่สเปอร์
โตโต้
สพับสปโอ้เธอ
โตโต้
ส่งสภาพ
แล้วส่งอะ
แล้วส่งกับพี่
ครับ
โตโต้
ต่อตัวคุณผู้ชมนะฮะยิ่งเล่นยิ่งอายนะครับ
<laughs>
เออ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ ป. สี่ ไอ้สัส
ปหนึ่งยังไม่ชนะเลยเฮียจะไปแพ้ปสี่
<chuckles> โอ้
เออ
คาใจอะ
คาใจจริงนะเว้ยไม่กล้าออก
ไม่ไม่ไม่
<laughs> เดี๋ยวกูเอาลิงก์ให้ไปเล่นกันเอง
<laughs>